อันนี้เรากำลังจะขึ้น ไปบนวัดดอยตินะคะ โดยเราใช้ บันไดเนาะ จริงๆเขามีรถรับส่งนะ ที่วัดที่ดอยติสกายวอล์กแต่ เราไม่ขึ้นเราจะเดิน เรานมัสการองค์ครูบาศรีวิชัย สาธุ ไปค่อยๆเดิน ก็บันไดก็สูงอยู่นะ แต่ไม่ได้นับว่ามีกี่ขั้น ลักษณะสูงอยู่ค่ะ โอ้ เดินคนเดียวค่ะ ดูสิ เดินคนเดียว เดินขึ้นมาได้ ครึ่งทางหรือเปล่า ก็ไม่ครึ่งนะ แต่ก็เหนื่อย แป๊บเดียวเอง เหนื่อย จะไม่ขึ้นสกายวอล์กนะ เพราะว่าเป็นคนกลัวความสูงค่ะ คงไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะดูบริเวณข้างนอกก็แล้วกันเนาะ